ประเทศไทยเรานี้ที่ยังอยู่ ก็เพราะมีผู้กล้ารักษาให้ เราจึงคงดำรงความเป็นไทยโปรดร่วมใจร้องเพลงชาติประกาศตนเรียงหมดแถวตรง ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล โดยไทยล้วนหมายรักสมาธิไทยที่รักสงบ แต่ทุรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ เจริญประเทศไทยทวีชัยชโย